สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันค่ะ ดูดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ไพ่ The Sun นะคะ เรียกว่าโดดเด่นนะคะ The Sun เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะ รวมถึงไพ่ The Sun นี้บ่งบอกในเรื่องของความสดใสนะคะ ความสุขความร่าเริงนะคะ การยิ้มรับกับเรื่องราวกับวันใหม่กับสิ่งดีๆนะคะ ไพ่ The Sun นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะไปนอกสถานที่นะคะ เดินทางช่วงเช้ามืด เดินทางช่วงค่ำๆนะคะ บางคนนี่ทำทำงานเข้ากะนะ ทำงานเข้ากะ ทำงานควงกะนะคะ หรืออาจจะค้าขายอาหารโต้รุ่งก็ได้ด้วยนะ หรือว่าแปดถ้วยเนี่ยมักจะทำงานที่ช่วงยามกลางค่ำกลางคืนยามวิกาลนั่นเองนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดสติปัญญาดีมีความรู้รอบด้านนะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยช่างพูดช่างเจรจานะคะพูดคุยเก่งเจรจาเก่งต่อรองเก่งด้วยนะคะ เรียกว่ามีวาจามีวาทศิลป์ที่ดี การงานวันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การผลักดันคอยให้การสนับสนุนงานเยอะงานยุ่งนะคะ วันนี้ถ้ามีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองก็เรียกว่าออเดอร์เยอะนะคะ ลูกค้าแน่นลูกค้าเต็มร้านเลยทีเดียว ใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว ช่วงนี้เรียกว่า ดวงโดดเด่นในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถามถึงโชคลาภมีไหมก็เรียกว่าโชคลาภก็มีด้วยเช่นกันนะคะไพ่ The Sun เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความว่าโชคลาภตัวเล็กจากความฝันนะคะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้รักมันอาจจะดูเงียบรักมันอาจจะดูเหงาไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ เรียกว่าอาจจะทำงานกันคนละกะคนละเวลานะคะเลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอได้เจอกัน หรือบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้ขาดการติดต่อซึ่งกันและกัน หรือถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของสภาวะโสด แต่ก็ไม่ได้เหงานะ เพราะไพ่ The Sun เนี่ยมีความสุขนะคะ กับงานกับสิ่งที่ตัวเองทำกับชีวิตนะคะ ในแต่ละวันในช่วงนี้ก็เรียกว่าถึงโสดแต่ก็ไม่ได้เหงาเนาะ สุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ บางคนนอนดึกนอนดื่นนะคะ เรียกว่าอาจจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะอยู่บ้างนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์บ้างค่ะ สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้คือความเชื่อและทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเธอเชื่อค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขแปดและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์ The Empress นะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวอาหารของกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆนะคะไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ของความสุขนะรายล้อมไปด้วยความสุขและเป็นไพ่ของคำว่าความใจดีความมีน้ำใจนะคะชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือนะคะเรียกว่าหกเหรียญขึ้นมาประกบตัวการเงินช่วงนี้ก็ค่อนค่อนข้างจะหมุนนะคะได้มาหมุนไปหมดไปจ่ายไปนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้หรือถ้าตัวคุณต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนนะคะก็เรียกว่าคนคนนั้นเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยเช่นกันเพราะไพ่หกเหรียญเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะ The World นะคะ The World นี่เรียกว่าเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะคะในวันนี้และ The World เนี่ยมันมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะบางคนนะคะเรียกว่าเดินทางไปทำบุญนะคะหรือว่าบางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศด้วยการงานมีความโดดเด่นได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะมีในเรื่องของการได้เขาเรียกว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีงานใหม่มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาหรืออาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมก็เรียกว่าการงานวันนี้ค่อนข้างจะชิลๆสำหรับคนวันจันทร์นะคะเรียกว่าไพ่ The World เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับถ้าค้าขายก็อาจจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะหกเหรียญเป็นการเงินที่ดี The World มีโชคเข้ามามีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์หรือผู้ชายนะคะ ลักษณะท้วมๆนะคะก็เรียกว่าจะให้โชคด้วยนะคะบางคนนี่มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะส่วนความรักนะคะก็เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะเรียกว่าเกื้อหนุนค้ำคูณซึ่งกันและกันหรือถ้าใครที่มีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันให้อภัยกันบางคู่อาจจะจูงมือกันไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะหรือว่าไปทำบุญร่วมกันนั่นเองค่ะคนโสดนะคะก็เรียกว่าไม่เหงานะโสดแบบมีคนคุยเข้ามาอาจจะเป็นทั้งคนใกล้แล้วก็คนไกลเลยทีเดียวนะคะสุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดคือร่างกายของเธอจงดูแลเขาให้ดีค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหกและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารนะคะวันนี้ได้ไพ่เดทนะก็เรียกว่าอาจจะดูเข้มๆนะคะดูขึงขังนะคะดูนิ่งๆดูเงียบๆนะคะไพ่เดทเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะอาจจะ ไม่ค่อยจะพูดคุยกับใครในวันนี้นะแต่การงานมีความโดดเด่นนะคะก็เรียกว่าถ้าไพ่เดทกับไพ่หนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นนะจบจากโปรเจกต์เก่ากำลังเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเรียกว่าหนึ่งไม้เท้ากำลังผลิดอกออกผลนะอาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายสาขาก็ได้ด้วยนะคะหรืออาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกัน ใครตกงานว่างงานคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน ใครที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองวันนี้ยอดออเดอร์เรียกว่าค่อนข้างจะปังรัวกันเลยทีเดียวนะคะ การงานมีความโดดเด่นนะคะ ถ้ามีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ส่งผลดีให้กับคนวันอังคารไม่ได้เสียนะคะ เรียกว่าสามถ้วยนี้ได้รับการผลักดันนะคะ จากบริวารจากลูกน้อง มีทีมงานที่ดีคอย support นะคะ ส่วนการเงินนะคะ วันนี้สามถ้วยเนาะ ภาษีสังคมเยอะนะคะ การเงินเนี่ยเรียกว่าอาจจะหมดไปกับอาหารของกินเพื่อนนะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองหรือไพ่ Death บางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับขายประกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถนะคะ ประ ประกันพรบต่อภาษีนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่ Death นี่มันบ่งบอกในเรื่องของความอึดอัดความเครียดนะคะ กับงานกับหน้าที่หรือว่ากับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำหรือรับผิดชอบอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถามว่าคุณทำมันได้ไหมคุณทำมันได้นะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วน โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ ก็เรียกว่าโชคลาภเนี่ยมาจากคนรักนะคะ มาจากคนใกล้ตัวค่ะ ความรักหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ เพราะมีไพ่สามถ้วยนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ แต่ช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะดูเคร่งขรึม อาจจะดูเคร่งเครียดนะคะ แต่ตำแหน่งคนรักไม่ได้เสียนะ เรียกว่าวันนี้รักอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะ บางคู่เนาะอาจจะไม่ได้โดดเด่น เพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่มีการงาน ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย หมอฟ้ามองว่าถ้าคุณอยากจะ มีคนคุยนะ คุณต้องออกไปเจอเจอผู้คนไปเจอเจอสังคมบ้างนะคะ อย่ามัวแต่เก็บตัวนะ สุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวอยู่หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถ้ารอคอยเป็นสมใจปรารถนาแน่นอนค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขสามค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะ The Emperor นะ ศักดิ์ศรีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ The Emperor เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งนะ มีความสามารถนะคะ การงานนะคะ ก็เรียกว่ามั่นคงเลยทีเดียว อัศวินเหรียญนะคะ เป็นคนที่คิดการไกลนะคะ มองในเรื่องของคำว่าอนาคต หรืออาจจะมีในเรื่องของการวางแผน วางแผนสิ่งต่างๆเอาไว้ เรียกว่าอัศวินเหรียญนี่นักลงทุนนักเสี่ยงโชคด้วยนะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุน อยากจะต่อยอดเงินนะคะ อยากจะมองหารายได้เพิ่ม อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้ ก็เรียกว่าใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนจะทำอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะ และไพ่ Chariot ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะ Chariot กับ The Emperor เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้นะคะ ทหารตำรวจนะคะ ข้าราชการได้ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ คุณมีโอกาสที่จะทำได้จะประสบความสำเร็จนะคะ การงานวันนี้ก็เรียกว่าต้อง ต้องเอ่อเรียกว่าต้องใช้ความเพียรพยายามความอดทนนะคะ เพราะยิ่งเป็นไพ่ Chariot ด้วยนะ บุกเบิกเริ่มต้นนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการบุกเบิกงานใหม่นะคะ การเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ หน้าที่ใหม่ หรือบางคนเนี่ย The Chariot นะ เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางตลอดในเรื่องของงานนะคะ อาจจะอยู่ไม่ค่อยติดโต๊ะทำงานนะคะ หรือบางคนอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะเพราะ Chariot เนี่ยออกข้างนอกตลอดนะคะ อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกับหัวหน้างาน เรียกว่า ถ้าตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะห่างเหินเนาะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับหัวหน้านะคะ แต่คุณก็ยังรับผิดชอบงานหรือหน้าที่ของคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดี หรือบางคนอาจจะไม่ได้เรื่องของการเรียนรู้ตัวบทในเรื่องของคำว่าตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาก็ได้ด้วยนะคะ จะเป็นการส่งเสริมตัวเองค่ะ ส่วนการเงินนะคะ วันนี้ใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านนะคะ ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดี อาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มเงินดาวนะคะ เกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนช่วงนี้นะ การเงินอาจจะหมดไปกับการแต่งรถนะคะ ซื้ออะไหล่รถนะคะนะ ซื้อนู่นซื้อนี่มาแต่งรถนะคะ แต่งบ้านก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะรักรถนะ หรือถ้าใครที่เป็นนักกีฬานะคะ การเงินก็อาจจะหมดไปกับรองเท้านะคะคู่ที่อาจจะแบบราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่ก็เรียกว่าใช้งานได้นานนั่นเองนะคะ เพราะเรียกว่าคนวันพุธจะใช้จ่ายอะไรช่วงนี้นะ คุณค่อนข้างจะวางแผนคิดหน้าคิดหลังนะคะ เรียกว่าสิ่งที่ได้มาต้องคุ้มนะคะนะต้องต้องให้คุณค่านะคะ กับสิ่งที่ เรียกว่างานของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเองค่ะ โชคลาภตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่วันนี้ว่ารักไม่ได้หวือหวานะ เรียกว่าคุณค่อนข้างจะโฟกัสไปในเรื่องของงานหรือการหาเงินการสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวช่วงนี้ค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ เธอควรหาเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายบ้างนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเคร่งเครียดอยู่กับงานมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสี่ มีเลขหก และเลขเจ็ดค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะคนวันพฤหัสเก้าถ้วยอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะรายล้อมไปด้วยความสุขอาหารของกินสิ่งต่างๆเรียกว่าของกินนี้เต็มตู้เย็นเลยทีเดียวนะและเก้าถ้วยเนี่ยมักจะมีคนเข้ามาคอยให้การ support คอยให้การผลักดันคอยให้การสนับสนุนนะคะหนึ่งถ้วยจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรืออาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะการงานก็เรียกว่าค่อนข้างจะ happy มีความสุขกับงานกับหน้าที่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะดูเหมือนทุกอย่างนะคะวันนี้ค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นงานนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะสังคมสิ่งรอบข้างนะคะก็เรียกว่าดูเหมือนจะเป็นอกเป็นใจให้คนวันพฤหัสนะคะเรียกว่าชื่นมื่นนะคะชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะก็เรียกว่าการงานเด่นนะคะมั่นคง ได้รับถ้าตำแหน่งลูกน้องเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะเรียกว่าได้ลูกน้องคอยเกื้อหนุนคอยสนับสนุนหรือตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยก็ค่อนข้างจะเมตตาเอ็นดูเราเลยทีเดียวหรือถ้าการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับอาหารของกินเสียส่วนใหญ่นะคะบางคนอาจจะพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นภายในครอบครัวมีสมาชิกใหม่เพิ่มก็ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะคะการเงินก็เรียกว่าไหลรื่นนะคะในวันนี้ถามว่าบางคนบอกการเงินตึงมือมีคนช่วยไหมถ้าการเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากกัลยาณมิตรที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะโชคลาภนะคะเรียกว่ามีด้วยเช่นกันนะคะตัวเล็กจากคนรักค่ะส่วนความรักวันนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะเหมือนที่บอกนะบางคู่ก็อาจจะแบบพาแฟนพาคนรักไปทานข้าวไปเปลี่ยนบรรยากาศหรืออาจจะนั่งทานข้าวร่วมกันนะคะก็เรียกว่าอิ่มหมีพีมันเลยทีเดียวนะคะในวันนี้ส่วนคนโสดเนี่ยก็เรียกว่าจะมีคนคุยเข้ามานะคะอาจจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้รู้สึกว่าจิตใจหวั่นไหวนะคะ ใจเต้นเร็วกว่าเดิมก็ได้สุขภาพนะคะช่วงนี้กินเก่งทานเก่งนะระวังจุกเสียดแน่นท้องด้วยนะคะรีแลกซ์ตัวเองนิดนึงนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ ทุกๆวันใหม่คือโอกาสของเธอที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งและเลขสองค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์สิบไม้เท้าเดอะแบกมาเลยนะคะเคร่งเครียดเลยทีเดียวนะคะวันนี้แบกทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นงานปัญหาสิ่งต่างๆช่วงนี้เรียกว่าพยายามที่จะเคลียร์จัดการนะคะเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวบางอย่างมันก็อาจจะหนักจนเกินกำลังนะคะจนเกินกว่าที่เราจะรับไหวหรือว่าแบกไปไหวนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าให้ทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาตามกำลังของเราก็แล้วกันนะพวกคิงดาบเนี่ยเรียกว่ารักพวกพ้องนะคะรักพี่น้องมีน้ำใจเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนะคะวันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะเหนื่อยใจกับคนรอบข้างนะหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยอาจจะนำปัญหาความเหนื่อยกายเหนื่อยใจมาให้นะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งบริวารหรือตำแหน่งลูกน้องนะคะก็เรียกว่าอาจจะสร้างปัญหาสร้างความหนักอกหนักใจให้กับคนวันศุกร์นะคะทำให้รู้สึกว่าเครียดนะคะช่วงนี้อะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะก็เรียกว่าตำแหน่งลูกค้านะคะก็อาจจะเจอเจอกับลูกค้าที่ดูค่อนข้างจะจุกจิกนะคะจุกจิกจู้จี้นิดนึงนะคะอาจจะเหนื่อยกับลูกค้านิดนึงในวันนี้นะแต่ก็เรียกว่าใครที่ทำงานบริการนะคะการบริการนะคะก็คือหน้าที่ของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักที่จะพูดต้องรู้จักที่จะหลบหลีกนะคะนะเรียกว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยก็แล้วกันในเรื่องของงานนะคะงานเยอะนะคะใครที่ทำงานมีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองสิบไม้เท้าเนี่ยงานเยอะงานยุ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองนะคะงานของเพื่อนร่วมงานงานของลูกน้องยิ่งถ้าใครเป็นหัวหน้างานวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะเพราะว่า เรียกว่าต้องเคลียร์ทุกอย่างต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเป็นคนที่คนวันศุกร์วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไว้วางใจใครนะบางอย่างคุณก็เลยต้องอาจจะต้องลงไปทำเองลุยเองหรือจัดการด้วยตัวเองนะคะเรียกว่าไม่อยากจะ คนวันศุกร์วันนี้เป็นไพ่ของคำว่าไม่ได้อยากจะขอความช่วยเหลือจากใครอ่ะเพราะว่าบางครั้งนะคะให้คนนั้นช่วยให้คนนี้ช่วยสุดท้ายคุณก็ต้องไปเคลียร์เองอยู่ดีคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าทำเองเสียเลยจะดีกว่าส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินเนี่ยหาเก่งนะขยันอดทนหนักเอาเบาสู้นะคะเรียกว่าการเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามาแต่อาจจะมีรายจ่ายที่มันอาจจะมากกว่ายังไงก็ค่อยๆจัดการนะคะในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระสิ่งต่างๆไปเนาะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภสี่ถ้วยระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะบวกบวกลบลบให้ดีนะคะเพราะวันนี้คนวันศุกร์นะคะมีโชคจากงานมากกว่าขยันเข้าไว้นะคะคุณจะมีเงินที่ดีมีรายได้ที่ดีขึ้นได้ค่ะส่วนความรักนะคะวันนี้เขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะเรียกว่าต่างคนต่างก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนั่นเองนะหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะไอที่ชอบก็ไม่มาไอที่มานะคะก็ไม่ถูกใจค่ะสุขภาพนะคะใครที่แบกยกหามของหนักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังกระดูกสันหลังปวดเมื่อยนะคะอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบหรือกินทานอาหารวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้แล้วก็ระบบขับถ่ายด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งและเลขสี่ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ The Fool นะคะ The Fool นี่ชิลๆเลยนะช่วงนี้นะคะสนุกสนานเฮฮาร่าเริงสดใสแจ่มใสนะคะไพ่ The Fool นี้เรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับงาน entertain นะคะ งานเรียกว่างานอาจจะเป็นงาน job นะคะนะเอองาน job งานฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้นะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับคนวันเสาร์จะทำอะไรช่วงนี้ดูเหมือนคนวันเสาร์จะค่อนข้างจะมีความรอบคอบมากขึ้นนะแต่บางอย่างนะคะก็เรียกว่าขาดการยับยั้งชั่งใจอยู่เหมือนกันนะคะ Magician นะคะเรียกว่าชอบเรียนรู้นะคะ Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดสื่อสารนะคะค้าขายนะคะหรือว่าเป็นเซลล์นะคะ หรือว่าเป็นหมอดูก็ได้นะ Magician มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างได้นะคะแล้วชอบเรียนรู้นะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามามีแนวคิดใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆความคิดสิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะแต่คนวันเสาร์ข้อเสียทำอะไรบางทีไม่ค่อยรอบคอบนะอาจจะต้องเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองนิดนึงนะคะเพิ่มความระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนทุกๆการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยง ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะ การเงินนะคะก็เรียกว่าหาเก่งนะคะเมจิกเชียนเนี่ยหมดหมดหาได้นะไพ่บอกว่าต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมบ้างนะคะ วันข้างหน้าคุณจะได้ไม่ลำบากเพราะ The Fool เนี่ยบางอย่างเนาะก็เรียกว่าขาดการยับยั้งชั่งใจเหมือนกัน อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากมีสำคัญไปหมดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครที่ออกไปข้างนอกไปช้อปปิ้งวันนี้ก็ดูกระเป๋าตังค์ให้ดีนะ เรียกว่าต้องมีงบประมาณให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ หรือการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนความรักหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ ดูแลกันช่วยเหลือกันนะคะ สนับสนุนกันเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยวันนี้นะคะก็อาจจะมีใครบางคนเข้ามานะคะทำให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ สุขภาพนะคะ คนวันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบท้องลำไส้จุกเสียดแน่นท้องนะคะ หรือว่าเดินเนี่ยมองเท้าด้วยนะ เพราะว่าบางคนเดินพื้นต่างระดับอาจจะเกิดการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแผลงนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ การให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ